สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ หนุ่มน้อยนะครับ น้องไอเดียนะเพิ่งหายป่วยนะครับ
เพื่อนเป็นไข้หวัดใหญ่
ฮะหรอ เพื่อนที่มาเล่นด้วยนะเป็นไข้หวัดใหญ่นี่ไอเดียหายหายดีแล้ว ใช่ไหม
ครับ
นี่
แต่มีน้ำมูกนิดนึง
มีน้ำมูกนิดนึง
เอาไปไปช่วยลูกกลางดูเป็นตัวอย่าง จะไปเข้าค่าย
โอ้โอ้กางเต็นท์จะไปเข้าค่าย
อืม
มีมีเพื่อนกางเต็นท์ด้วยไหมนี่
อืม
ฮะ
อืม
อืมสองพ่อลูกช่วยกันนะพี่น้อง
นี่เลยนี่นี่นี่เดี๋ยวเขาตรงนี้นี่ไม่ต้องอะไรก็ได้ไอเดียดูข้าไปนี่ข้าไปข้าไปข้าไป
สอน แบ่งครึ่ง
โอ้พอได้มองเกาะอยู่เนาะ
เออ
อืมมันมีที่เกาะอยู่ไม่ต้องแย่ก็ได้
พ่อ อืมนี่ไงเข้าใจข้าดูนี่เลยบอกตรงนี้เลยตัวถูกไหมนี่
อืม
เดินมาก่อน
เอามันคือได้สำเนียง
อะไร
มันคือได้สำเนียงใช่
อ๋อเอาอันยาวไหมอันสั้นเอาไว้ก่อนด้านหน้ามาเราอันสั้นนะทำไมนี่ถูกไหมนี่ถูกไหมนี่มันเกาะทุกที่ทุกแดนนี้ไอเดียอืมไม่ใช่เลยโอ้มันต้องสอดตรงนี้ก่อนไอเดียผิดแล้วนี่
<laughs>
บอก
เดี๋ยวแกะตรงนี้ก่อน
โอ้ถอดตรงข้อต่อมันน่ะ
ไม่ไม่ได้
มันลือเนาะเลย
ถอดตรงข้อต่อมันก็เลื่อนเอาพ่อ
มันก็มีเอ็นอยู่แม่
มันถอดไม่ได้บ่เออเถียงอยู่
นั่นไง จะเอาไปเข้ายังไงทีนี้เอา
บ่
โอ้ยจะบอก
เดี๋ยวไปเข้าค่าย
ครับ
ศุกร์เสาร์
ครับ
สองวัน
มันคือ
หนึ่งคืน
ก็ส่งก็ต้องได้ไปส่ง
บอกว่าไปรถพ่อกี่
เขาออกเดินทางแปดโมง
บอก
นอนนอนกับใครเนี่ย
นอนเพื่อน
โอ้โหเป็นแบบเลย
ให้เพื่อนถือเสือไปเด้อ
เต็นท์ก็ตั้งหนัก
ฮะ
เต็นท์ก็ตั้งหนัก
ผ้าห่มเอาบ่เนี่ย ไม่เอาผ้าห่ม ไม่หนาวเนาะ
ครับ
แม่มีถุงให้อยู่เด้ ถุงไว้ใส่ ผ้าห่ม
อันที่สองการกางเต็นท์นะพี่น้อง เอฟ ซี สอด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  ถึงจะสอดเข้าก่อน
พอแล้วสด
สอดเข้าตรงนี้ก่อนเด้อเข้าใจ
ครับ
อืม
สอดหูกลางก่อน
สอดหูกลางก่อน ยืดไป ยืดไป
ไม่ขาดหรอก
ถ้านอนเบียดกันก็สามคนนอนได้ นอนคืนเดียวไม่ต้องเอาผ้าปูที่นอนไปหรอกเนาะ
เอ้า
เอาจังน้อยแตกวางแรงแค่
จัดระเบียบ เข้าให้หมด เข้าให้หมด
พ่อก็มัวแต่จัดให้หมดจัดให้หมดลูกพอยังไม่แล้วอยู่นะ
ยกขึ้น ยกขึ้นเลย
อ่ะ
เยี่ยม
เอา
ลูกลงมา
เอา เอาไปไหน
เอาให้พ่อทำก่อน
เดี๋ยวพ่อทำก่อน ลูกลงมาลูกลงมาอย่างนี้
กล้องแม่ก็จนสาย
เดี๋ยวนี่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 
มองหันก่อน
เออ
โอ้ยลูกก็เอามาเอาข้างนี้
ไว้ครับ
เสียบไม่ได้อีกทางนี้
ไอเดีย อันอย่างนี้ก็ได้ ไอเดีย
ครับ
อย่าเพิ่งเกาะอันนี้ก็ได้นี่ เข้าใจ มา แรง นี่อย่าเพิ่งเกาะอันนี้ก็ได้
ครับ
สอดหูกลางเสร็จแล้วก็ ได้แต่ขนาด
เกาะคือเก่าแล้วเนาะไอเดียเนาะ
อันนี้ได้จ้ะ
อันนั้นไม่ต้องออกไปใช้
อันนั้นไม่ต้องเอาไปใช้เก็บไว้
ไม่ต้องใช้ก็ได้นั่นนะใช้แต่อันยาวเด้อ
เพราะว่ามัน มันต่อด้านหน้า
มันเป็นการต่อระเบียงด้านหน้านะแม่ไอเดีย
แม่นี่ถูกฟังไหม
เออ
เออ
แม่ก็ว่าอยู่ หูฟังแม่หายไปไหนหาตามรถก็ไม่เห็น
อืม
อืม
พอดีพ่อไปฟังเพลงเนาะ
ไม่เลี้ยว เอาสั่นเอาไปสิ
อืม
วันไหนพ่อไม่ได้เอาไปชาร์จก่อน
อืมต้องชาร์จก่อน
จกหาอีกหรือแถวกระเป๋านะลูก
มีไหม
อืม
มีไหมมีทองไหมแม่แม่ซ่อนทองไหม
โอ้ทองอยู่ร้านค้าเนาะ <laughs>
โอ้นอนนี่ละคอย
ฮะ
นอนนี่ละคอย
มือนี้นะ
อืม
โอ้ย
ถ้านอนนี่ก็นอนโน่น
ก็คือในการนะ
แล้วมือเลื่อยยังละเก็บบัดนี้
รู้อยู่เนาะ
เอาขอนอนนี่ก่อนนะพี่น้องเอ้ยเอ้า หายใจฝืดตายแล้วบัดนี้
อันนี้นี่ไอเดีย นี่อันนี้เอาออก
อุปกรณ์นะห้ามหาย
อุปกรณ์ มันจะหาย
นอนนอนที่โดมต้องเอาออก
เชือก อันนี้เอาออกเลย
เอาเบาะลูตีสมอลงสมอนะมันล่มแล้วต้องได้ตีสมออยู่แล้ว
นอนในโดม
โอ้ยน้อยหลง
อ๋อตีสมอไม่ได้
จุ่มนี้เอาออกไว้
อืม
เอาเอาใส่ถุงเลยสมอนะ มันมีถุงมันอยู่ไม่ใช่ป่ะพ่อเจ้าเก็บให้มันเรียบร้อยสิเดี๋ยวลูกทำหายขนาดอีกตัวหนึ่งนะสมอนะ
อันนี้ไม่ต้องเอาไป นี่นี่ไม่ต้องเอาไป
อืม
เก็บไว้นี่ก่อนนี่ ไม่ต้องเอาไป มันผ้า
เอาแต่ถุงมันไปเอาถุงมันไปเขย่า สิ่งสกปรกข้างนอกแม่ว้ายบ้านแม่แม่กวาดแล้วนะแม่ แม่อุตส่าห์ทำความสะอาดทั้งวัน
นี่เต็นท์ จาก ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ได้ซื้อให้กับพวกเรา
อ่ะพี่น้องไอเดียก็จะนอน
เนื้อ
ตรงนี้เลยนะคืนนี้
คอยพาพาสุปันพาหมอน
อืม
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 เอ้าคลิปนี้ก็ เตรียมตัวพี่น้องกางเต็นท์
อ่ะ
สอบโอ้
เออ โอเคครับพี่น้องเนาะคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อะไรแตก ระวังหน่อยไหม